จบแล้วใช่ไหมคะ จบแล้วนะคะ จบแล้วถ้าอย่างนั้นแล้วสีที่สามเริ่มเลยจบหรือยังลูก จบแล้วรอนิดนึงเอายังเคลียร์ อาจารย์ขาอาจารย์เคลียร์เลยค่ะ สีที่สามเริ่มได้
มาจะกล่าวบทไป ถึงนนทกน้ำใจกล้าหาญ ตั้งแต่พระสยมภูวยาน ประทานให้ล้างเท้าโชว์ อยู่บันไดไกลลาดเป็นนิด จุราฤทธิ์ตบหัวแล้วลูบหน้า เมื่อ นั้น พระสวน บรม รัง ฝันเห็นนนทกโก กา จาบัน พระทรงพันให้คิด เมตตาจึงมี เทวราชบรรหารเองต้องการสิ่งไร จงเร่ง ว่าตัวกูจะให้ ดังจินดา อย่าแสนโก กา อะไร
ไม่ใช่แค่นี้นะ
เหลืออีก2 นาที สตาฟ AV อย่าวิ่งนะคะแบบนี้ มวยธรรมดาก็ได้ ไม่มีใครไปเล่นเลย
อีก30 วิ